สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขวัญก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นผิวนั่นเองนะคะ พื้นผิวมีลักษณะเป็นอย่างไรและมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะนำพื้นผิวนะคะ ไปสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะคะ เด็กๆต้องรู้จักเกี่ยวกับความหมายของเขาก่อนนะคะว่าเขามีความหมายว่าอย่างไร และมีลักษณะเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ไปกันเลยค่ะ
พื้นผิวสร้างสรรค์ ความหมายของพื้นผิว พื้นผิวหมายถึงลักษณะบริเวณผิวหน้าของสิ่งต่างๆ ที่สัมผัสแล้วสามารถรับรู้ได้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร คือรู้ว่าหยาบ ขรุขระ เรียบ มันวาว นุ่ม เป็นต้นนะคะ
ส่วนลักษณะของพื้นผิวนะคะ สามารถแบ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและสิ่งที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูตัวอย่างพื้นผิวของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะะภาพแรกนะคะเป็นแก้วน้ำจะมีลักษณะแบบผิวเรียบนะคะ ภาพที่สองนะคะเป็นตุ๊กตาหมี มีผิวแบบนุ่มภาพที่สามนะคะ แจกันมีผิวแบบมันวาว ภาพที่สี่นะคะ เป็นภาพพื้นโลหะนะคะ มีผิวแบบขรุขระ ต่อไปนะคะ ภาพที่ห้าเป็นภาพงานจักสานนะคะ จะมีลักษณะผิวแบบหยาบนะคะ ส่วนพื้นผิวของสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะ ภาพแรกก็จะเป็นภาพมะม่วงนั่นเองนะคะ มีลักษณะผิวแบบเรียบนะคะต่อไปภาพกระต่ายนะคะ ภาพกระต่ายจะมีลักษณะผิวแบบนุ่มนะคะ ภาพต่อไปเป็นภาพสับปะรดนะคะ มีลักษณะผิวแบบขรุขระนะคะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพ แอปเปิลนั่นเองนะคะ มีผิวแบบมันวาว ภาพสุดท้ายเป็นภาพใบไม้นะคะ มีผิวแบบหยาบนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักลักษณะของพื้นผิวกันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะกันเลยนะคะ ก่อนเด็กๆจะไปทำกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆเตรียมวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะคะ หนึ่งใบไม้ สองเหรียญ สามกระดาษ สี่สีไม้นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆเลือกใบไม้หรือเหรียญนะคะ ตามรูปทรงที่ต้องการจัดวางให้เหมาะสมกับหน้ากระดาษนะคะ แล้วนำกระดาษไปทับบนใบไม้หรือเหรียญนะคะ แล้วใช้สีไม้นะคะฝนลงที่กระดาษนะคะ ให้เกิดเป็นรอยให้ปรากฏบนกระดาษนะคะ แล้วจัดวางให้เป็นรูปร่างต่างๆ อย่างสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ
พื้นผิวนะคะที่นักเรียนจะได้รู้จักในวันนี้นะคะ เป็นลักษณะของ วัสดุทั่วๆไปที่เรา พบเจอในชีวิตประจำวันนะคะจะมีลักษณะพื้นผิวขรุขระนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะเอามา ใช้ในการ ขูดสีนะคะ กัน นะคะเรามาดูสิคะว่ามีอะไรบ้างนะคะที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ อันดับแรกนะคะ คือสีไม้นะคะสีไม้เลยนะคะ ที่นักเรียนต้องมีทุกคนนะคะ อุปกรณ์ต่อไปที่นักเรียนต้องใช้นะคะ เหรียญนักเรียนสังเกตเหรียญนะคะคุณครูนำเหรียญขึ้นมาทั้งหมดสี่เหรียญนะคะ มีเหรียญสิบ เหรียญห้า นะคะ เหรียญบาท นะเหรียญเหล่านี้นะคะ เมื่อเรานำมาดูใกล้ๆเราจะเห็นว่า มันมี ภาพที่มันนูนขึ้นมาเมื่อเราเอามือสัมผัสเนี่ย นะทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะนักเรียนจะเห็นว่ามันนูนขึ้นมานะคะ ทั้งเหรียญห้าเหรียญสิบเลยนะคะ นะคะ แต่ถ้าเหรียญที่มันมี ภาพนูนขึ้นมาเล็กน้อยเราจะไม่ใช้นะคะเพราะว่า เวลาเรา ระบายสีหรือขูดสีลงไปเนี่ย มันจะไม่เห็นภาพนะคะ เนี่ยเหมือนกับภาพบนเหรียญบาท เหรียญบาทเนี่ย จะนูนขึ้นมานิดเดียวแต่ด้านหลังเนี่ยจะนูนขึ้นมาเยอะหน่อยนะคะเราก็สามารถใช้ด้านหลังได้นะคะ ต่อมา ใบไม้ นักเรียนสังเกตนะคะใบไม้มันมีสองด้าน ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย มันจะมีพื้นผิวด้านหลังเนี่ยที่มันนูนขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะนักเรียน เวลาเรามือรูปคลำหรือจับเข้าไปเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เราจะใช้ด้านหลังเราจะไม่ใช้ด้านหน้าเพราะด้านหน้ามันเรียบนะคะ เราใช้ด้านหลังของใบไม้นะคะ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราอย่างอื่นนอกเหนือที่เราสามารถที่จะ นำมา ขูดสีได้อีกนะคะ เช่น พื้นผิว ที่มันมีขรุขระ มีรอยขรุขระแบบนี้ นะคะ อาจจะไปจากเคสโทรศัพท์ก็ได้ พาน นะคะ พื้นของพานนะคะที่เอามือรูปแล้วมันสาก มันนูนขึ้นมาใช้ได้นะคะ ช่องที่เป็นรูแบบนี้ นะคะก็ได้ หรือ หัวเข็มขัด ลูกเสือที่นักเรียนมีก็ได้ นะคะ มันจะมีลักษณะเป็นภาพที่นูนขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็นำกระดาษวาดเขียนหรือกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะคะ นำใบไม้นะคะ วางลงไป ที่พื้น นะคะ แล้วก็นำกระดาษทับลงไป แล้วก็สังเกตว่ามันอยู่ตรงบริเวณไหน นะคะ ใช้สีนะคะ ถูลงไปบนใบไม้แรงๆเลยนะคะ เราก็จะเห็นใบไม้เกิดขึ้น นะคะ ระบายให้ทั่วใบไม้เลยนะคะ มาดูอีกครั้งนะคะ นำใบไม้นะคะ วางด้านหลังนะคะ แล้วก็นำกระดาษทับลงไป นะคะ แล้วก็คลำดูว่าอยู่ตรงบริเวณไหน ใช้สีระบายลงไปแรงๆเลย ก็จะเกิดเป็นใบไม้นะคะ ตามที่เรานำไปวางไว้กับพื้น ด้านหลังนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำใบไม้นั้นออกนะคะ แล้วก็ขยับไปอีก แล้วก็เปลี่ยนสีอื่น แล้วก็ระบายลงไปใหม่ กดลงไปแรงๆเลยนะคะ ให้เห็นรูปร่างแบบนี้ ต่อมาเรามาดูวิธีการใช้เหรียญบ้างนะคะ เราจะใช้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเหรียญนะคะ เหมือนเดิมนะคะ นำกระดาษ นำไปวางหลังที่พื้นข้างหลังนะคะ เลื่อนให้พอดีนะคะ แล้วคลำว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็เอาสีระบายลงไป แรงๆ อย่าให้เหรียญขยับนะคะ เราก็จะได้เหรียญตามที่เราต้องการ แล้วเราก็ขยับมาอีก แล้วเราก็เปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสี นี่มาลองใช้เหรียญอื่นนะคะ คราวนี้คุณครูจะลองเปลี่ยนเป็นเหรียญห้าบาทบ้างนะคะ ก็วางไปด้านหลังเหมือนเดิม นะคะ เสร็จแล้วก็เลือกสีขึ้นมา แล้วก็ระบายลงไป ระบายแรงๆเลยนะคะ แล้วก็จะเห็น ภาพนูนขึ้นมาแบบนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เห็นเด่นชัดแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนทำทั้งหมด สิบภาพนะคะ